สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย และบลจ.กรุงศรีลงทุนในกองทุนรวมเลือกบลจ.กรุงศรีโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด Plan your money โทร หนึ่งห้าเจ็ดสอง กด ห้า ให้คำแนะนำการออมและการลงทุน
ครับสำหรับที่ทำงานผมมีการหักเงินสำรองเลี้ยงชีพอยากจะทราบว่าเงินสำรองเลี้ยงชีพนี้มีประโยชน์อะไรมั้งครับ
สวัสดีค่ะคุณประภาสคะ
ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณประภาส ตันพิบูลย์ศักดิ์นะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ได้อย่างไรบ้างกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะพูดถึงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมนุษย์เงินเดือนทุกๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะแต่เพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นให้คุณประภาสเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญยังไงบ้างค่ะ
ครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี้ก็จะเป็นกองทุนที่ทางด้านภาครัฐเนี่ย
อือฮึ
ได้ออกแบบมาให้สำหรับบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับที่เวลาเขามีเขาเรียกว่ามีพนักงานทำงานให้กับบริษัทเนี่ยสิ่งที่เราพยายามพยายามทำคือว่าอยากให้
ค่ะ อืม
คนที่เป็นพนักงานเนี่ยมีการเก็บออมเงินนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้นายจ้างเนี่ยสมทบเงินให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไว้ใช้เลี้ยงชีพในยามที่พนักงานเหล่านั้นเนี่ยได้เกษียณนะครับตอนไม่ว่าจะเป็นอายุห้าสิบห้าหรือหกสิบปีนะครับฉะนั้นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็เป็นกองทุนที่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทั้งลูกจ้างและนายจ้างเนี่ยนะครับสมทบเงินเข้าในกองทุนกองนี้เพื่ออนาคตของลูกจ้างที่ดีในในยามที่เกษียณเรียบร้อยแล้วครับคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ แล้วทีนี้เวลาเงินสมทบที่ส่งเข้าไปก็มีสัดส่วนเยอะเหมือนกันในแต่ละคนในแต่ละบริษัทแตกต่างกันไปนะคะสัดส่วนแบบไหนที่จะเหมาะกับคนในแต่ละช่วงอายุการทำงานบ้างอะคะ
ครับก็ในแง่ของตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเงื่อนไขแต่ละบริษัทอย่างที่คุณเฟิร์นบอกไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางบริษัทก็มีบอกว่าถ้าลูกจ้างลงทุนเท่าไหร่บริษัทสมทบให้เท่านั้น
อืม
ยกตัวอย่างแต่ก็อาจจะมีเงื่อนไขนะครับว่าโอเคนะลูกจ้างอาจจะลงทุนได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน
ค่ะ
นายจ้างก็จะสมทบให้ สามเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าลูกจ้างไม่ลงทุนนายจ้างก็ไม่สมทบให้และในแง่ของเงื่อนไขก็แตกต่างกันไปบางบริษัทก็มีครับว่าโอเคนะในช่วงหนึ่งปีแรกถึงสามปีแรกอาจจะให้
อือฮึ อืม
สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าอยู่นานกว่านั้นสามปีขึ้นไปจนถึงห้าปีอาจจะให้ ห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ห้า ปีขึ้นไปถึงแปดปีอาจจะให้ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบปีขึ้นไปอาจจะให้
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับว่า บริษัทนั้นๆเนี่ยเขาอยากที่จะดูแลพนักงานมากน้อย
แค่ไหน
ขนาดแค่ไหนนะครับและในแง่ของตัวการสมทบเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าลูกจ้างอยากจะสมทบเท่าไหร่เนี่ย
อื ม ค่ะ
นายจ้างจะต้องสมทบทำนั้นด้วยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะเงื่อนไขในแง่ของการจ้างงานที่แตกต่างกันไปในแต่ละบริษัทครับคุณเฟิร์นครับ
อือฮะ อื แล้วถ้าเราเป็นลูกจ้างอย่างเฟิร์นเองเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันเนี่ยนะคะสัดส่วนที่นายจ้างให้มาก็มีแตกต่างกันไปนะคะก็มีตั้งแต่น้อย สอง สาม ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเราควรจะค่อยๆสมทบทีละน้อยๆหรือควรจะตัดเยอะๆเลยเพราะว่ามีคนบอกว่าเก็บก่อนค่อยใช้ดีกว่าคุณประภาสมองยังไงในเรื่องนี้อะคะ
ครับอย่างแรกเลยดูสิทธิ์ที่บริษัทให้ก่อนถ้าบริษัทบอกว่าถ้าในช่วงสามปีแรกคุณสมทบได้
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
แล้วบริษัทจะสมทบให้ สามเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันเนี่ยก็ทำให้เต็มที่เลยครับก็คือสมทบสามเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าบริษัทนั้นๆมีเงื่อนไขว่าคุณสามารถสมทบได้เกิน
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะแต่นายจ้างจะสมทบให้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับเราเราต้องมาดูความพร้อมว่าเรามีศักยภาพเนี่ยในการออมเงินมากกว่า
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้มีกองทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุน
ค่ะ
แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ แล้วนะครับซึ่งก็ได้ประหยัดภาษีด้วยดังนั้นเนี่ย
อือฮะ ค่ะ
provident fund เนี่ยลงทุนเนี่ยหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยก็ได้ประหยัดภาษีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยลงทุนแบบ ตามที่ข้อบังคับหรือเงื่อนไขบริษัทมีจะดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกว่าสามปีแรกบริษัทให้บอกว่าสมทบได้
อ๋อ
สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ใส่ไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนายจ้างก็จะสมทบมา
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อือฮะ
ในส่วนที่ท่านใส่ไป สามเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเอามาประหยัดภาษีได้ด้วยนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็เป็นเงื่อนไขที่คล้ายๆกับกองทุนประหยัดภาษีอื่นๆนะคะแต่ว่าดีตรงที่มีนายจ้างสมทบด้วยถ้าสัดส่วนที่เหมาะสมก็คือตามที่บริษัทเขาให้เราเท่าไหนก็สมทบไปเท่านั้นแต่ต้องดูตัวเองว่ามีศักยภาพหรือเปล่าด้วยใช่ไหมคะ
ครับถ้าอยากจะสมทบมากกว่านั้น
อ่าฮะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงไม่ค่อยมีศักยภาพเนี่ยก็อยากให้เก็บออมครับเพราะว่าเงินก้อนนี้ถ้าเราใส่ไปเท่าไหร่และนายจ้างสมทบมาให้ปริมาณเท่านั้นนะนั่นหมายความว่าเงื่อนไขในการลงทุนดีกว่า
อืม
แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ อีกนะครับเพราะแอล
อืม
ที เอฟ อาร์ เอฟ เราลงทุนเราได้ประหยัดภาษี
ขาเดียว ค่ะ
อันนี้เราได้นายจ้างสมทบมาเท่ากัน
อืมฮึ
นั่นคือเราได้ผลตอบแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อ่าใช
แล้วก็ได้ประหยัดภาษีอีกแล้วก็ถ้าลงทุนได้ดีในเรื่องลงทุนได้เหมาะสมเนี่ยนะครับก็ยังมีผลกำไรอีกดังนั้นจริงๆเนี่ยได้ผลลัพธ์สามต่อเลยนะครับซึ่งสูงกว่า
่ อืม อ่า
แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ ซึ่งได้แค่แค่สองต่อคือประหยัดภาษีและก็อัตราผลตอบแทนแต่อันนี้ได้จากนายจ้างมาสมทบด้วย
ค่ะ อืมฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณเฟิร์น
เป็นสามต่อเลย
ใช่ครับ
นะคะดีที่สุดสมทบให้เยอะไปเลยนะคะแล้วในเรื่องของ
ครับ
employee choice นะคะตอนนี้ก็ถือว่ามีหลายบริษัทที่เข้ามามีทางเลือกให้กับบรรดามนุษย์เงินเดือนมากยิ่งขึ้นจริงๆ employee choice เนี่ยคืออะไรแล้วก็ทำไมบางบริษัทมีบางบริษัทไม่มีแล้วก็เงื่อนไขทำไมแตกต่างกันล่ะคะ
ครับตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยก็จะเป็นตัวกองทุนที่บริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยก็ได้จัดตั้งขึ้นมานะครับเพื่อประโยชน์ของพนักงานที่เราได้คุยกันนะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นในแง่ของตัวกองทุนเองก็ต้องมีคณะกรรมการมาดูแล
อืม
ซึ่งในอดีตส่วนใหญ่ก็จะใช้คนที่อยู่ฝ่ายบุคคล
ค่ะ
หรือคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบริษัทในฝ่ายงานต่างๆมาเป็นคณะกรรมการดูแลเงินก้อนนี้
อืมฮึ อืม
แทนลูกจ้างทั้งหมดซึ่งบางบริษัทเนี่ยอาจจะมีลูกจ้างร้อยคนพันคนแต่คณะกรรมการเนี่ยอาจจะมีห้าท่านสิบท่านขึ้นอยู่ว่าเขาอยากจะออกแบบคณะกรรมการชุดนี้ให้มีครอบคลุมฝ่ายงานมากน้อยขนาดไหนในบริษัทนั้นๆซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคณะกรรมการบริษัทเนี่ยอาจจะ
ค่ะ อื ม
มีความรู้มีความเชี่ยวชาญเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบริษัทนั้นๆแต่ในเรื่องของความรู้ทางด้านการลงทุนเนี่ยอาจจะน้อยมากเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วกองทุนสำรองเลี้ยงชีพโดยในอดีตแล้วเนี่ยก็มักจะมุ่งเน้นไปที่เอาเงินเนี่ยไปฝากธนาคารหรือไปลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐ
ค่ะ อืม อืม คือความเสี่ยงต่ำๆไปเลย
หรือ ตราความเสี่ยงต่ำๆหรือตราสารหนี้ภาคเอกชน
อืม
ซึ่งใน สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยก็โอเคเพราะว่าผลตอบแทนของการฝากเงินการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยก็ได้ประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ว่าถ้าช่วง
ค่ะ
ยี่สิบ ปีแล้วอาจจะได้ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
อืมเป็นตัวเลขสองหลักแน่นอน
ใช่ดังนั้นเนี่ยในแง่ของอัตราผลตอบแทนก็ก็ดีนะแต่ในช่วงไม่ถึง
ค่ะ
สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราผลตอบแทนจากการฝากเงินจากการลงทุนตราสารหนี้เนี่ย
อืม
มันอยู่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
น้อยมาก
ดังนั้นผลตอบแทนเนี่ยเริ่มน้อยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
คนอายุยืนยาวมากขึ้นค่าใช้จ่ายที่ต้องจับจ่ายใช้สอยเนี่ยยืนยาวมีมีความเขาเรียกว่าสูงสูงสูง
อืม
กว่าอดีตนะครับดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ ที่ก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเราลงทุนเหมือนในอดีตเนี่ยฝากเงินธนาคารอย่างเดียวลงทุนตราสารหนี้อย่างเดียวเนี่ยอัตราผลตอบแทนที่มันน้อยลงมาเนี่ยอาจจะทำให้เงินของลูกจ้างเนี่ย
อือหือ
ไม่พอเพียงสำหรับการดูแลเขาเกษียณในอนาคตโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่
ค่ะ อือหือ
นะครับก็มีหลาย ๆ ที่ก็เริ่มมีแนวคิดโดยเฉพาะบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมนะครับก็มีแนวคิดว่าอย่างนี้เนี่ย น่าจะต้องมีการปรับรูปแบบตัวการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยให้พนักงานเนี่ยมีโอกาสได้เลือกบ้างเพราะอดีตเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่
อืม เลือกให้หมดเลย
เลือกให้หมดเลยซึ่งลูกจ้างเนี่ยหรือพนักงานคนนั้นเนี่ยอาจจะรับความเสี่ยงได้สูงก็ได้และต้องการผลตอบแทนที่สูงแต่บอกว่ามีผู้อื่นเลือกให้นะครับดังนั้นก็ทำให้เงินก้อนนั้นรู้สึกเขารู้สึกว่ามันไม่ได้รับผลตอบแทนเต็มที่อย่างที่เขาต้องการนะครับ
ค่ะ อือฮะ อืม
ก็เลยมีการเกิด employee choice employee choice ก็คือว่า ลูกจ้างเนี่ยสามารถเลือกการลงทุนได้นะครับโดยที่ว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยก็จะต้องอนุญาตนะครับให้ลูกจ้างเลือกการลงทุนได้โดยที่ทางด้านนายจ้างเนี่ยจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ว่านะอยากที่จะมีกองทุนที่ให้เลือกจ้างเนี่ยลงทุนด้วยตัวเองได้เลือกด้วยตัวเองได้ที่เราใช้คำว่า
ทางเลือกอืม
employee choice ก็คือทางเลือกของลูกจ้างนะครับ
อื ม ค่ะ
ก็ก็มีเกิดขึ้นในช่วงสักประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับลูกจ้างก็ตัดสินใจได้ว่านะโอเคนะตัวเองเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยจะเอาเงินที่ไปลงทุนในกองทุนสำรองชีพเนี่ยจะไปอยู่ในกองทุนกองไหนกองทุนหุ้นกองไหนกองทุนตราสารหนี้กองไหนนะครับ
อืม ค่ะ
หรือบลจ.อาจจะมีการออกแบบว่าเขาอาจจะมี employee choice ให้เลือกสัก สี่ห้า แบบตั้งแต่ตราสารหนี้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ แปดสิบ หกสิบ สี่สิบ ยี่สิบ จนถึงตราสารหนี้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือเป็นหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็มีเหมือนกัน
ก็ ก็มีเหมือนกันดังนั้นเนี่ย employee choice เนี่ยมีความหลากหลายขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยจะมีการตกลงกับทางด้านบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม
อืม อือหือ
ว่าอยากที่จะมีรูปแบบ employee choice เนี่ยแบบที่เป็นทางเลือกมากมายเลย
อือฮึ
นะครับลูกจ้างมีอิสระอย่างแท้จริงหรือมีทางเลือกให้
ค่ะ
สี่ห้า ทาง
อืม
โดยยังมีกรอบการลงทุนแบบนี้แบบนั้นอยู่อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่ที่ทางด้านของบริษัทหรือว่าหน่วยงานองค์กรต่างๆนะคะเขาทำ employee choice กันเนี่ยมีประมาณกี่ choice ให้กับลูกจ้างได้เลือกกันนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณสัก ห้าถึงสิบ ช้อย
ก็เยอะเหมือนกันนะคะอืม
ครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าทางด้าน บริษัทนั้นๆเนี่ยอยากมีช้อยให้ลูกจ้างเลือกเยอะไหม
อือหือ
นะครับแต่ว่าในแง่ของลูกจ้างเองเนี่ยนอกจากจะต้องมีทางเลือกเขาแล้วสิ่งที่ต้องมีก็คือในเรื่องของการให้ความรู้
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าลูกจ้างเนี่ยเขาเลือกได้ด้วยตัวเองแต่เขาไม่มีความรู้เนี่ย
อือหือ
ท้ายที่สุดสิ่งที่เราได้เห็นคือหลายๆคนเนี่ยก็ยังมักที่จะเลือกลงทุนในตราสารหนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะว่าไม่เข้าใจกลัวว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะ
ความเสี่ยง
<laughs> นะครับแล้วกลัวเงินตัวเองเนี่ยสูญหาย
อือฮะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าอัตราผลตอบแทนจะไม่ได้สูงมากนะก็พอใจละเพราะว่าได้นายจ้างมาสมทบตั้ง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ใช่แล้ว
เลยคิดว่าโอเคตรงนี้เงินไม่อยาก
ปลอดภัยไว้ก่อน
มีความเสี่ยงปลอดภัยไว้ก่อนก็โอเคแล้วก็ก็ก็มีนะครับแต่ผมคิดว่าในแง่ของถ้าลูกจ้างเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้การลงทุนมากเรื่อยๆเนี่ย
อืม ค่ะ
อย่างน้อยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเขา
อืม
นะครับในระยะยาวว่าถ้ามาตรวจสอบดูตัวเองแล้วบอกว่าไอ้เงินที่ตัวเองสมทบไปนายจ้างสมทบไปเนี่ยถ้าฝากเงินอย่างเดียวหรือลงทุนในตราสารหนี้อย่างเดียวเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้ามันอาจจะไม่พอใช้ในยามเกษียณนะดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการสัดส่วนการลงทุนใน ตราสารทุนเนี่ยมากขึ้นกว่าในอดีตครับคุณเฟิร์น
อืมอย่างนี้ถ้าให้แนะนำนะคะว่าสำหรับคนทั่วไปที่มี employee choice นะคะสำหรับบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่เนี่ยนะคะเขาควรจะเลือก choice ไหนให้เหมาะกับตัวเองเขาต้องพิจารณาจากปัจจัยแล้วก็เรื่องของความรู้ความเข้าใจในส่วนไหนบ้างอะคะ
ครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวนี้ใครจะลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยก็จะต้องมีการเรียกว่าทดสอบความเสี่ยง
ค่ะ
ก็จะมีคำถามให้ตอบนะครับซึ่งหลังจากผู้ลงทุนได้ตอบคำถามแล้วเนี่ยก็จะมีการเฉลยคำตอบว่าผู้ลงทุนเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหน
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีข้อแนะนำจากเจ้าหน้าที่ว่าผู้ลงทุนเนี่ยน่าจะบนความเสี่ยงแบบนี้น่าจะลงทุนหุ้นได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินลงทุน
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทั้งหมด
นะครับตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์ทองคำกี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรหรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ก็แล้วแต่นะครับในในในแง่ของผู้ลงทุนเนี่ยหลังจากรู้ความเสี่ยงของตัวเองเนี่ยสิ่งที่ควรกระทำก็คือลงทุนตามสิ่งที่ตัวเองเป็น
ค่ะ อื
ยกตัวอย่างถ้าทดสอบความเสี่ยงมาเนี่ยพบว่าตัวเองเนี่ยสามารถลงทุนหุ้นได้
ม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่ไม่ใช่ว่าพอเวลาจะลงทุนจริงๆเนี่ยอยากจะลงทุนหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะรู้สึกว่าตลาดหุ้นกำลังดีอยู่นะก็เลยจะลงทุนหุ้น
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะขึ้นเลย
ครับแต่ว่าถ้าผู้ลงทุนได้มาดูตัวเองว่าจริงๆตัวที่ตัวเองเป็นอยู่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะ ไม่เหมาะสมนะที่ไปลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ตลาดหุ้นดีก็ตามเพราะว่า
อืม
มันก็มีความไม่แน่นอนนะครับนั่นคือประเด็นแรกที่ต้องดูประเด็นที่สองคือดูอายุตัวเองครับว่ากำลังเข้าใกล้วัยเกษียณมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ค่ะ อืม
สมมุติว่าบริษัทเนี่ยบอกว่าให้อายุให้มีการเกษียณอายุได้ประมาณสักห้าสิบห้า
ค่ะ
ถ้าวันนี้ท่านห้าสิบสามเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทดสอบความเสี่ยงมาบอกโอ้โหท่านนี่
รับความเสี่ยงได้สูงเลย
รับความเสี่ยงได้สูงมากลงทุนหุ้นได้ถึงประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
แต่อายุห้าสิบสามใกล้ๆเกษียณอีกสองปีแล้วเนี่ยท่านอาจจะต้องลดความเสี่ยงลงนะนะครับเพราะว่าถ้าอีกสองปี
อืม เพราะอะไรคะ
เวลาที่ท่านจะเกษียณถ้าบังเอิญตลาดหุ้นมันไม่ดีแล้วสองปีข้างหน้าเนี่ยถ้าหุ้นมันลงมาสัก
อืม
ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนั่นหมายความว่าเงินท่านหายค่าไปเยอะทีเดียวนะครับดังนั้นท่านอาจจะต้องมาดูว่าไอ้เงินที่มีอยู่ณวันเนี้ยตอนที่อายุห้าสิบสามเนี่ย
อืม ค่ะ อือฮึ
พอเพียงที่จะใช้ในยามเกษียณไหมนะครับถ้าพอนั่นหมายความว่าโอเคนะท่านอาจจะลดความเสี่ยงลงหน่อยไม่จำเป็นจะต้องมีหุ้นสัก
ค่ะ
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีหุ้นเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอเพราะว่าอีกสองปีใกล้เกษียณแล้วนะครับ
อื ม อือหือก็ถือว่าต้องดูความเสี่ยงที่เรารับได้ก่อนนะคะสำหรับพอร์ตใหญ่ทั้งหมดเราค่อยมาดูว่าสัดส่วนที่เราจะลงในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยจะเป็นประมาณเท่าไหร่นะคะในส่วนของความเสี่ยงของตราสารที่เราลงทุนแล้วก็อย่าลืมดูเรื่องของเกษียณด้วยเหมือนกันนะคะอยากฝากข้อคิดให้กับทางด้านของมนุษย์เงินเดือนทั่วไปเลยที่จะใช้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้ได้ประโยชน์มากที่สุดยังไงบ้างคะ
ครับอย่างแรกเลยในแง่ของตัวผู้ลงทุนที่ ไม่ว่าท่านอายุตอนนี้ยี่สิบกว่าสามสิบกว่าเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
กองทุนสำรองชีพเนี่ยให้ประโยชน์แก่ท่านอย่างมากเลย
อืม
เพราะว่าเวลาท่านลงทุนแล้วเนี่ยนายจ้างสมทบให้ท่านด้วย
ค่ะ
นะครับตามสัดส่วนที่ท่านลงทุนบนเงินตามเงื่อนไขของบริษัทเนี่ยผมคิดว่าไม่มีการลงทุนที่ไหนที่ดีเท่านี้อีกแล้วนะครับท่านเอาเงิน
อือฮึ ได้สามต่อเลยด้วย
นะครับท่านเอาเงินไปฝากธนาคารท่านยังได้ดอกเบี้ยแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ท่านลงทุนในกองทุนท่านได้เรียบร้อยเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และรวมถึงทั้งถ้าท่านมีรายได้ที่สูงและท่านลงทุนได้มากก็ยังเอาตัวเงินลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย
อืม
มาหักลดหย่อนภาษีได้อีกนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยท่านควรจะต้องลงทุนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตั้งแต่วันแรกที่ท่านทำงานแล้วก็บริษัทเนี่ยได้ให้สิทธิประโยชน์อันนี้เลยเพราะว่าผลตอบแทนดีมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้ประโยชน์ทางภาษีได้ด้วยครับ
อืมเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่ในบริษัทอย่าลืมนะคะว่านี่คือประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับประเภทไหนก็ตามกองทุนสำรองเลี้ยงชีพถือว่าให้ประโยชน์ได้ถึงสามต่อด้วยกันอย่างที่คุณประภาสบอกไว้นะคะ